สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเหมือนมารีวิวเหมือนไอแอปอะไรสักอย่างนะครับ ผมเจอใน TikTok มานะครับ มันเหมือน mod นะครับ แต่ไม่โดนแบนนะครับ นี่เลยครับแอปนี้ ไปโหลดมานะครับ ตามชื่อเลยนะครับ Skin Tooth นะครับ นี่ครับผมไปเจอใน TikTok มา ขั้นแรกนะครับ ถ้าโหลดมาเสร็จแล้วให้เรากดตรงนี้ครับเนี่ย ตรงชุดเกราะนะครับ กดไปเลยครับ และให้เราเลือกนะครับว่าจะเอาเซตไหนนะครับ มีตั้งแต่ V1 ถึง V3 เลยนะครับผม ส่วนผมก็จะเลือกเป็น V3 แล้วกันครับ พอทุกคนกด V3 แล้วทุกคนก็กดเขียวๆตัวนี้ครับ แล้วก็ทำการกดไปเลย ก็รอสักครู่นะครับ มันก็จะโหลดแล้วต้องรอโฆษณาสักแป๊บหนึ่งนะครับ คลิปเราจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับผม นะครับเราก็กดข้ามเราทำการออกเกม ออกแอปได้เลยนะครับ อย่างนั้นเราก็เข้าเกมครับ มันคล้ายๆมอสเลยนะครับ แต่เราเห็นแค่คนเดียวนะครับ รอสักครู่นะครับ ผมก็ตัดไปถึงตอนนั้นเลยแล้วกันครับ ตอนนี้เราก็ทำการเข้าเกมที่เรียบร้อยนะครับเราก็กดล็อกอินยังปกติเลยนะครับผม มารอดูกันนะครับ สำหรับใครที่จะไว้ใส่ทำไฮไลท์ YouTube อะไรอย่างนี้นะครับ คนที่มีงบน้อยๆ ไม่เป็น V3 นะครับ มีตั้ง V1 V2 V3 นะครับ มีหลายรูปแบบ คนที่มีชุดเยอะๆก็มันก็จะหลายชุดนะครับ นะครับผมจะกดให้ดูนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ สมมติเป็นเอชุดเรื่องเครื่องก็เป็นผมอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ดูเอาเลยครับ นี่ครับ หัวแมลงสาบก็มีนะครับ เนี่ยไอ V1 V2 อะไรก็มีหมวก F ด้วยนะครับ คนเชิญมาทำไม นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับมีผ้าปิดปากด้วยนะครับ สำหรับใครที่จะเอาไปทำไฮไลท์นะครับ ผมนี่หน้ากากสุดแลหมวกแดง นี่เลยครับ เสื้อก็ใครมีเสื้อเยอะมันก็จะเปลี่ยนให้หลายแบบนะครับ เนี่ย ดูครับเนี่ยชุดใหม่ นี่ครับนี่ ดูเอาเลยครับออร์แกนิกครับ นี่ครับ นี่ครับใส่ไฮไลท์นี่ครับตัวนี้เลย นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ นี่ครับดูอะไรชุดสูทชุดอะไร ไม่ไปเร็วครับ นี่ก็ทรงเอซุสนะครับ V1 ก็จะเป็นV1 V2 ก็น่าจะเป็นเอซุสสีฟ้านะครับถ้าที่จำได้ ผมไปช้าครับไม่รีบ นี่ครับกางเกงก็ประมาณนี้เลย ผมมีกางเกงแรกอยู่ เราก็ไปดูส่วนของ skin ปืนกันบ้างนะครับ นี่ครับ เราจะไปดูส่วนของ skin ปืนนะครับ นี่นะครับอาวุธ นี่ครับ M4 โคตรเท่ครับ AK ไม่มีนะครับ นี่ครับสกาไททันสุดแรงเลยนะครับ กอซ่านะครับโคตรเท่ AK สีม่วง นี่ครับ V V ครับฟามาสสุดเท่ M8 สุดแรงครับ ดูเอาเลยครับ ดูเอาเลย มีทุก skin ครับผม ไปกันอย่างรวดเร็วไปอย่างรวดเร็ว นี่ครับ MP คอบล่าดู7มันมีท่าด้วยนะครับดู ซองอะไรไม่รู้ครับยังไม่เข้าไทยเลยโคตรเท่ นี่ครับคาตานะ คาตานะก็จะเป็นถือให้เราอยู่แล้วนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไร นะครับท่าเต้นก็ตามนี้ใครมีท่าเยอะก็เยอะนะครับดู นี่ครับสกาเวล7อันนี้ท่าปกติ นี่ก็ เท่อยู่นะครับ ไว้ทำ TikTok ได้ นี่ปกตินะครับ ใครมีท่าเยอะก็ ใส่เอาเลยครับ นี่ครับท่าที่เหลือก็จะเป็นแบบนี้ครับ ใครเป็นท่าหัวเราะครับ นี่ นี่เลยครับ ดูเอาเลยครับ นี่ครับ ดูดิโคตรเท่ครับ นี่ครับ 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 นี่เลยครับ ดูเอา ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอจบคลิปนี้กันไปก่อนนะครับ รัก FC ทุกคนครับ บ๊ายบาย